จะพาท่านผู้ชมมาดูต้นฉัตรพระอินทร์ค่ะ สวยงามทั้งต้นค่ะ คำว่าฉัตรพระอินทร์ เป็นมงคลมากค่ะ และยังเป็น พืชสมุนไพรด้วยนะคะ ต้นฉัตรพระอินทร์ นำมาต้มกับน้ำ เป็นยาแก้ลดไข้ ขับเหงื่อ ขับระดู และเป็นยาระบายด้วยค่ะ ส่วนรากของฉัตร พระอินทร์นะคะ นำมาตำ พอกทรวงอก แก้อาการ เต้านมคัดค่ะ ส่วนใบ จะมีรสขม นำมาใช้เป็นยาบำรุงค่ะ และความเชื่อ ทางด้าน ที่เป็นสิริมงคล ปู่ย่าตายาย สืบทอดกันมานาน มีลูกหลาน ที่จะเข้าพิธีโกนผมไฟหรือว่าตัดผมไฟค่ะ จะนำต้นฉัตรพระอินทร์ สี่ต้น ไปปักล้อมวง นิมนต์พระมาสวดทำพิธี พระจะนำด้ายสายสิญจน์ มา มาล้อม เป็นวงกับต้นฉัตร พระอินทร์นะคะ เพื่อให้เด็ก ที่จะเข้าพิธี ตัดผมไฟ ไปนั่งอยู่ตรงกลางค่ะ ถ้าเด็กยังเล็กอยู่ ก็จะให้แม่ของเด็กพาเข้าไปนั่งค่ะ ถ้าเด็กโตแล้วก็จะนั่งคนเดียวได้ค่ะ พิธีนี้ ดิฉันเคย เข้าพิธี ตัดผมไฟแบบนี้มาแล้วค่ะ เพราะที่บ้านยังสืบสานประเพณี ที่ปู่ย่าตายายหลายยุคหลายสมัย พาทำมาค่ะ มีความเชื่อว่า พิธี นี้จะทำให้ เด็ก มีความเป็นสิริมงคล แล้วก็ อยู่เย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านค่ะ เป็นความเชื่อนะคะ เป็นพืชสมุนไพรที่เกิดอยู่ตามป่าค่ะ ตามธรรมชาตินะคะ แต่ความสวยงามและความเป็นมงคล และสรรพคุณทางด้านยา มากมายค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เข้ามาชมช่องอัญชสา ชาแนล ลูกแมวเฉาก๊วยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ